สวัสดีค่ะหมอแดงแพทย์แผนไทยค่ะ วันนี้กลับมาพบกันนะคะ จะบอกว่าช่วงหลังเราอาจจะไม่ได้เจอกันแบบเดียวๆอย่างนี้มาพักนึงแล้วเนอะก็ต้องบอกว่าแดงก็หายไปเรียนนะคะ อีกปีนึงจากนี้ก็ยังคงจะเรียนอยู่นั่นแหละเกี่ยวกับจิตวิทยาสุขภาพนะคะ ก็มีอันนึงที่คิดว่ามีประโยชน์ค่ะ พอดีช่วงนี้ทำวิจัยที่มันเกี่ยวข้องกับความเชื่อ เกี่ยวกับความสามารถของตัวเองว่ามันเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เรามี well-being หรือว่ามีสุขภาวะทางกายทางใจที่ดีนะคะ แล้วจิตวิทยาสุขภาพเนี่ยเราเรียนเพื่อที่เราจะรู้ค่ะว่าต้นเหตุของอาการพฤติกรรมต่างๆ ของคนที่เป็นกันอยู่เนี่ยที่จะทุกข์มั่งสุขมั่งเนี่ยมันมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะมาจากอะไร เรารู้เพื่อที่เราจะไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพ เพื่อที่เขาจะได้มีสุขภาพที่ดีขึ้นเนาะถ้าบางคนสุขภาพดีอยู่แล้ว จะได้รู้ว่าเออที่ดีเนี่ยเพราะอะไรสนับสนุนส่งเสริมเพิ่มเติม ให้เป็นไปในเป้าหมายที่คนแต่ละคนต้องการได้ไหม หรือคนที่มีพฤติกรรมสุขภาพที่ไม่ดีเออเพราะอะไรล่ะทำไมยังเลิกบุหรี่ไม่ได้ยังออกกำลังกายไม่ได้ยังตื่นเช้าไม่ได้ มันเป็นเพราะอะไร แล้วพอเรารู้เนี่ยเราจะสามารถนำมาดีไซน์ทำให้เขาเนี่ยไปสู่เป้าหมายทางสุขภาพที่เขาต้องการได้ นี่คือแก่นของจิตวิทยาสุขภาพนะคะ เพราะฉะนั้นพอแดงเรียนไปแล้วแดงไปอินกับอันหนึ่งที่เป็นหัวข้อวิจัยของแดงด้วยเนาะก็คือเรื่องของการรับรู้ความสามารถในตนเองค่ะ ในทางภาษาจิตวิทยาเขาจะเรียกว่า self efficacy เนาะก็เป็นทฤษฎีสุขภาพอันหนึ่งที่มีมานานมากแล้ว ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ส่งเสริมได้ แดงก็เลยประมวลผลมาค่ะว่า คนเราอะถ้าป่วยอยู่ไม่ว่าจะทางกายทางใจ รู้สึกว่าช่วงนี้อ่อนเพลียอ่อนแอเหนื่อยง่าย รู้สึกไม่มีความสุขเหมือนจะเป็นซึมเศร้าหรือเปล่านะคะ ลองกลับมาดูถ้าคุณเพิ่ม 2 อย่างนี้ได้เนี่ย แดงคิดว่ามันจะทำให้สุขภาพกายใจของเราเนี่ยดีขึ้นนะคะ 1 ก็คือ self efficacy เนาะกับ 2 ก็คือ meaningful ค่ะ ความหมายในชีวิตจริงๆ มันเป็น 2 ทฤษฎีนะ อันแรกก็คือเรื่องของ self efficacy จะพูดเรื่องของความเชื่อค่ะ 2 เรื่องของเป้าหมายก็จะมีทฤษฎีหนึ่งที่เรียนมาคือ logotherapy เนาะอันนี้ก็จะเป็นอันนึงที่เดี๋ยวแดงจะเล่าให้ฟังว่ามันคืออะไรนะคะ อันแรกก่อนเรื่องของความเชื่อค่ะ คือ self efficacy อ่ะมันไม่ใช่ความสามารถนะคะ มันคือความเชื่อในความสามารถของตัวเอง บางทีเราอาจจะยังไม่ได้มีความสามารถนั้น แต่เราเชื่อว่าเรามีความสามารถนั้น เราสามารถทำเป้าหมายใด ๆ ให้มันสำเร็จได้ เขาถึงเรียกว่าความเชื่อในความสามารถของตนเอง หรือถ้าเกิดไปอ่านงานหลายอย่างเขาก็จะมีคำพูดหลากหลายไปในคำภาษาไทยนะคะ เช่น การรับรู้ความสามารถในตนเองเป็นต้น แต่ความหมายก็คือเหมือนกันว่ามันเป็นความเชื่ออยู่ในใจของเราอะค่ะว่าเราอะมีความสามารถนะ ที่จะทำสิ่งใด ๆ ให้สำเร็จได้ ซึ่งสำคัญมากๆก็คือว่ามันเพิ่มได้ค่ะ มันมีแหล่งที่มาอยู่ มันมี 4 แหล่งที่มา ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าช่วงนี้คุณรู้สึกไม่สบายกายไม่สบายใจ คุณลองมาเพิ่มความเชื่อตรงนี้ดู มันเพิ่มได้ยังไง มันเพิ่มได้จาก 4 อย่างนะคะ 1 ก็คือประสบการณ์ความสำเร็จในอดีตของตัวเองค่ะ เวลาที่เรารู้สึกว่าเออช่วงนี้ทำไมเราทุกข์จังเลยกับการที่สมมติเราเรียนอยู่แล้วเราแบบเอ้ยทำไมเราเรียนไม่ได้ดีเลย รู้สึกมีอะไรหลายอย่างต้องทำไปหมดเลย ก็ยังสอบได้ไม่ดี ก็ยังทำส่งงานได้ไม่ครบอย่างเงี้ย เราลองนึกย้อนกลับไปไหมว่าเฮ้ยเหตุการณ์ท้าทายในชีวิตอะไรบ้าง ที่เราผ่านมาได้แล้วอะคนเรานะคะสังเกตไหมว่าถ้าเกิดตอนนี้เราเจอเรื่องทุกข์ๆอยู่เนาะเราก็จะคิดว่ามันทุกข์จังเลยว่ะแต่พอเวลาผ่านไปสิคะเราผ่านเรื่องนั้นมาแล้วอะพอเรามองย้อนกลับไปอะเฮ้ยเรื่องนั้นมันไม่ได้ใหญ่โตมากนะเราก็ผ่านมาแล้วถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเจอเรื่องท้าทายอะไรอยู่ให้เราย้อนนึกถึงประสบการณ์ในอดีตของเรามันเป็นแรงที่ดีที่สุดเลยค่ะในการที่จะเพิ่มความเชื่อในตัวเองว่าสุดท้ายอะไม่ว่าเรื่องอะไรในชีวิตอะไม่ว่าเราจะเคยป่วยเคยอะไรมา ร่างกายเราไหว เราไปต่อได้นะคะอันนี้คือแหล่งแรกเนาะแหล่งที่2ก็คือการเรียนรู้ประสบการณ์ของคนอื่นค่ะโดยเฉพาะคนที่มีอะไรใกล้เคียงกับเราว่าเฮ้ยเขายังทำได้เลยอะทำไมเราคล้ายๆกันกับเขาได้ยังทำไม่ได้เช่นอะสมมติในเชิงสุขภาพคนที่อยู่ในช่วงวัยเดียวกันหรือว่าคนที่ป่วยอยู่ในโรคคล้ายๆกับที่เราเป็นเฮ้ยเขาผ่านมาแล้วนะอันเนี้ยแดงคิดว่าสำคัญเลยก็คือเราอะต้องหาโมเดลลิ่งค่ะคนที่เป็นต้นแบบเวลาเราดูสื่ออะสมมติเรารับสื่อในเชิงลบใช่ไหมโอ๊ยอันนี้ก็ทำไม่ได้อันนี้เขาก็แย่ไปเลยคนที่พูดอย่างเงี้ยอย่าไปฟังมากค่ะ เราควรหาโมเดลลิ่งที่ว่าสมมติอันนี้แดงสมมตินะคะสมมติเป็นมะเร็งผ่านมาได้วันนี้ก็ยังมีชีวิตที่ดีสมมติว่าก็ยังเป็นอยู่นั่นแหละแต่ว่าโรคสงบอยู่เฮ้ยเขาดูแลร่างกายจิตใจยังไงเพื่อที่เราจะเอามาเป็นกำลังใจให้ตัวเองเฮ้ยขนาดคนแบบเนี้ยคนที่เคยเป็นขนาดเนี้ยปัจจุบันเป็นนักกีฬาไตรกีฬาจ้าแข็งแรงกว่าเดิมอีกจ้าเขาทำอะไรมาได้เพราะฉะนั้นเขาทำได้เราเหมือนเขาเลยอะเราก็น่าจะทำได้อันนี้เป็นแหล่งที่2เนาะ3ก็คือแรงจูงใจทางสังคมค่ะคำชมแล้วอันเนี้ยแดงว่าคนรอบข้างก็สำคัญบางทีเคยเป็นไหมเราอยากให้กำลังใจเพื่อนเราพี่เราน้องเราคนในครอบครัวเรา คำชมตรงนี้มีประโยชน์มากนะคะมันเป็นกำลังใจค่ะสมมุติว่าเขาทำตรงนี้ได้ดีเขาอาจจะยังไม่ได้หายจากโรคที่เขาเป็นนะแต่เขาแบบเขากินดีขึ้นเขาเริ่มตื่นมาเดินได้5นาทีเราจะชื่นชมเขายังไงเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้เขากับสุดท้ายก็คือสภาวะทางร่างกายแล้วก็จิตใจของเราค่ะสังเกตว่าเวลาที่เราสภาวะร่างกายจิตใจไม่ค่อยดีอะเราก็จะไม่ค่อยเชื่อว่าเราทำได้อะเพราะฉะนั้นตรงนี้แดงอยากให้เราเข้าใจตัวเองค่ะอย่างสมมติผู้หญิงเนี่ยง่ายๆเลยเนาะช่วงก่อนประจำเดือนมาอย่างเงี้ยเราก็จะแบบฮอร์โมนค่อนข้างรวนใช่ไหมบางทีใครมาพูดสะกิดใจนิดหน่อยช่วงเวลาปกติไม่โกรธนะแต่ช่วงเนี้ยโหขึ้นเลยอะหรือว่าแบบสามารถน้ำตาไหลได้เลยถูกไหมคะแต่ถ้าเราเข้าใจตัวเองว่าช่วงนี้เราเป็นแบบนี้แหละเราบอกคนรอบข้างว่าเมนจะมานะ อาจจะมีแบบนี้หน่อยนะช่วงนี้เราก็เคลียร์งานตัวเองเราเข้าใจตัวเองค่ะเวลาที่เกิดเหตุการณ์อะไรในช่วงเวลาที่เราดาวอ่ะหนึ่งเราจะไม่โทษตัวเองมากเราจะรู้ว่าเราเป็นแบบนี้แหละช่วงนี้เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปนะกับ2ก็คือเวลาที่เราทำผิดพลาดหรือว่ารู้สึกดาวๆไปในช่วงนั้นนะเราจะไม่เอาเหตุการณ์นี้มาตัดสินทางชีวิตของเราค่ะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็น4อันใน part ความเชื่อเนอะแหล่งที่มาที่จะทำให้เรามีความเชื่อในความสามารถของตัวเองว่าเรามีชีวิตที่ดีได้มีสุขภาพที่ดีได้เราจะผ่านเรื่องยากๆในตอนนี้ไปได้ มันมาจากอะไร เราต้องเพิ่มบ่อยๆนะคะ ตั้งแต่เรายังไม่ได้อาจจะยังไม่ได้มีปัญหานี่แหละ มันเป็นทุนค่ะ ยิ่งเพิ่มยิ่งทบต้น ยิ่งมีดอกเบี้ย ยิ่งทำให้เรามีภูมิคุ้มกันในชีวิตที่ดีนะคะ แดงทวนอีกทีเนาะ ประสบการณ์ความสำเร็จในอดีตของตัวเราเอง เรื่องยากกว่านี้เราก็ผ่านมาแล้ว เรียนรู้จากคนที่ใกล้เคียงกับเราเนี่ยเขาก็ผ่านมาได้แล้วเหมือนกันทำไมเราจะทำไม่ได้นะคะ 3คำชมที่เราให้กับตัวเองจากคนรอบข้างก็ตาม แล้วก็การรู้จักสภาวะร่างกายจิตใจของตัวเราเอง เราจะได้ไม่โทษตัวเองมากเวลาที่เราอาจจะสภาพร่างกายจิตใจไม่พร้อมแล้วเราทำอะไรผิดพลาดไปนะคะ อันนี้เป็น part ความเชื่อเนาะกับอีกอันนึงนะคะที่เราเสริมได้เพื่อให้เรามีสุขภาพร่างกายและจิตใจที่แข็งแรงก็คือเรื่องของความหมายในชีวิตค่ะ ทฤษฎีทางจิตวิทยามีอันนึงชื่อว่า logotherapy นะจริงๆมันเป็นทฤษฎีทางจิตบำบัดนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการให้ความหมายในชีวิตค่ะ คนเราจะมีสุขภาพชีวิตที่ดี ถ้าเรารู้ว่าเรามีชีวิตไปเพื่ออะไรนะคะ หลายๆคนเคยเห็นไหมว่าเขาใช้ชีวิตไปเรื่อยๆโดยที่เขาไม่รู้ว่าแรงจูงใจภายในในการมีชีวิตของเขาเองคืออะไร จนกระทั่งถึงวันหนึ่งเขาก็ใช้ชีวิตตามปัจจัยภายนอกเลยค่ะทำงานตื่นมาก็ทำไปทำไปโดยที่ก็ไม่รู้เหมือนกันสิ้นเดือนรับเงินเดือน ตื่นมาก็ทำมันทำให้ชีวิตมันเป็นแบบนี้วนไปเรื่อยๆ แล้ววันหนึ่งเขาจะรู้สึกว่าเขาว่างเปล่าบางทีเราจะไม่ได้รู้สึกในวันที่เรายังทุกอย่างยังรันไปได้ด้วยดีเนาะแต่ถึงวัยนึงค่ะโดยเฉพาะช่วงวัยกลางคนแล้วอะมันจะมีคำถามนี้ค่ะว่าเขามีชีวิตไปเพื่ออะไรความหมายความสุขประโยชน์คุณค่าของเขาอะคืออะไรนะคะเพราะฉะนั้นจะดีกว่าไหมถ้าแต่เนิ่นๆค่ะเราอย่าปล่อยให้ชีวิตพาเราไปเป็นออโต้ไพลอตไปเลยอย่างเงี้ยนะคะเรากลับมาเราจะทำไปเพื่ออะไรวันนี้เราจะสร้างประโยชน์อะไรได้บ้าง ความหมายของชีวิตเนี่ยถ้าฟังแล้วมันอาจจะดูนามธรรมนะแต่แดงว่ามันก็คือสิ่งที่เราเลือกที่จะให้คุณค่ากับมันนะคะ ถามตัวเองบ่อยๆค่ะว่าเรา อยากทำอะไรนะคะเรามีคุณค่าเราเลือกที่จะให้คุณค่าในเวลาที่ผ่านไปในทุกวันเนี่ยกับอะไรนะคะเริ่มต้นจากสิ่งที่เรามีสิ่งที่เราเป็นมองสิ่งที่อยู่ตรงหน้าอย่าไปมองอะไรไกลเกินไปแดงก็เริ่มจากตรงนี้แหละค่ะแล้วแดงใช้ชีวิตแบบนี้มาเรื่อยๆแดงรู้สึกเลยว่าเราจะไม่รู้สึกว่างเปล่าอ่ะเราจะตอบโจทย์ตัวเองได้ว่าเฮ้ยคุณค่าของเราอ่ะมันได้ส่งผ่าน ไปถึงคนอื่นแล้วมันได้ตอบโจทย์สิ่งที่เรามีเราเป็นจริงๆหรือเปล่าถ้าเกิดตัดทุกอย่างออกไปเลยอ่ะเราไม่ได้สิ่งตอบแทนอะไรเลย เรายังจะทำอยู่ไหมถ้าเราสามารถตอบคำถามตรงนี้ได้อะค่ะว่า ถ้าไม่มีอะไรเลยอ่ะฉันก็จะทำเพราะมันเป็นสิ่งที่ฉันให้คุณค่านั่นแหละค่ะ คือความหมายในชีวิตของคุณเอง แล้วคุณลองทำไปเรื่อยๆอ่ะ คุณจะรู้สึกเลยว่ามันจะอิ่มเอมโดยที่ไม่ต้องมีใครมาให้ค่าไม่ต้องมีใครมาชื่นชม คุณก็มีความสุขกับสิ่งที่คุณทำได้นะคะแล้วแดงเชื่อมากๆเลยว่าการทำอะไรที่มันเป็นแบบนี้ เหมือนมันเริ่มมาจากจิตประภัสสรจริงๆอ่ะ มันไม่สูญเปล่าค่ะ มันจะ turn back กลับมาเป็นอะไรบางอย่าง ที่มันประเมินค่าไม่ได้นะคะ แล้วเนี่ยคือความหมายคุณก็จะมีความสุขกับอิ่มเอมใจอะกับสิ่งที่คุณทำในทุกวันแล้วก็ที่คุณให้ออกไปนะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจทุกคนนะคะ ความเชื่อกับความหมายเนอะวันนี้2เรื่องนี้เนาะที่อยากให้ไป ถ้าอยากสุขภาพดีเสริมความเชื่อตัวเองบ่อยๆ ความเชื่ออาจจะยังไม่ได้เกิดผลในวันนี้ แต่มันเป็นสิ่งที่จะทำให้เราผ่านทุกความท้าทายไปได้ แล้วภาพมันเกิดมาแล้วอะค่ะ อย่างที่เคยบอกไป ภาพมันเกิดในหัวเราเมื่อไหร่อะมันเป็นความจริงได้เสมอค่ะ ขอแค่คุณรู้ว่าคุณมีความเชื่อในความสามารถตัวเองนั่นแหละคุณทำได้แล้วนะคะ กับ2ก็คือเป้าหมายเนาะ ความหวังเป้าหมาย เรามีเป้าหมายที่ดี มันก็จะทำให้เราใช้ชีวิตอย่างไม่เลื่อนลอยนะคะ2อย่างนี้จะทำให้คุณผ่านวิกฤตในชีวิต แล้วก็มีกำลังใจที่ดีก้าวไปข้างหน้าอย่างมีสุขภาวะทางกายทางใจที่ดีได้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ค่ะ และเดี๋ยวครั้งต่อไป ถ้ามีเวลาก็จะมาอัดคลิปแบบนี้แบ่งปันกันอีกนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็มีสุขภาพกายใจที่แข็งแรงค่ะ วันนี้แดงลาไปก่อนนะคะ หมอแดงแพทย์แผนไทย สวัสดีค่ะ